มาละ โหไม่ตาย สวย
เฮ้ย
เฮ้ย
โดงงกูก็งงเหมือนกัน
เฮ้ย
นี่ไง
มันมาเจ็บหมดแล้วไงมันไม่
เจ็บมั่วเฮีย
เม็ดเดียวใช่
เรียบร้อยไปแล้วกูอะ
หนีไม่รอดด้วยมัน
เออ สเต็ปมั่วไอ้เหี้ย โดนเจ็บไม่มีอันติ นี่ไงติเหรอ ติก็ตายไปดิ คิดว่านายเป็นใครวะ
ไอ้อยู่ไหนวะ
หน้ากูอยู่หน้ากู
หน้ามึงเหรอ
เฮ้ย
สวย
เฮียโคตรคมช็อตนี้เบียร์
ไปซี
ใจเย็นดิมันเยอะ ตายตาย
โอ้โหกูมันทำอะไรวะเนี่ย กูคิดว่ามันไม่รู้ตัวเลย กูว้าไปเลยอยู่อยู่กลางหมดเลยนะเออซ้ายมือ แฟดคืนดิแฟดคืนเลย ได้กูว่าได้นะ
เอ้าโดนเฮียอะไรอ่ะเอ้า เอ้ากูโดนเฮียอะไรเนี่ยเฮ้ย
โอ้
เอ้าโดนเฉย
นับ ยิงทะลุยิงทะลุยิงทะลุ
<laughs> easy easy เฮ้ยมามามารอบนี้มารอบนี้มา เจอเจอ
สวย
ไอ้จับแมงหลอกมาเนี่ย
ไอ้สอง
แต่สุดท้ายแล้วสองตัวนี่หว่าน่าจะวางบีไว้อย่างเงี้ยเฮ้ยเอากู เฮ้ยโอ้โหเฮ้ย
สวยนะ